ถ้ผมก็ตื่นเต้นครับที่ได้มาโ่วงงานอีกรอบหนึ่งแล้วก็แบบพวกเราไม่ได้ร้องเพลงกันมานานแล้วด้วยแบบไม่ได้ออกอีกเวที่ต้องร้องเพลงมานานแล้วก็ตื่นเต้นครับตอนที่ขึ้นบนเวทียังขาสั่นอยู่เลยตอนแรกใช่คขาสั่นรูสั่นไปหมดเลยครับก็ตื่นเต้นครับสำหรับงานอ่าใช่ครับชอบครับชอบมากๆเลยเพราะว่าได้เล่นกับแฟนๆแล้วก็แบบได้ใกล้ชิดกับแฟนใช่แล้วได้แจกของด้วยได้แจกของแล้วก็รู้สึกว่าแบบ สนุกดีครับแล้วก็ได้เล่นเกมกับพี่ๆอะไรๆคนนั้นก็สนุกมากเนยชอบครับวันแพ้ตลอดเลยเออแพ้ตลอดเลยพ <c oughs> ี่โทชอบชาก <c oughs> ชชแพ้แล้วค่ะชอใช่ครับ<ช>อยอมยอมวันนี้วันนี้อ่อนให้ปิดตาข้างหนึ่งแล้วเปล่าไม่วันนี้ไม่ปิดวันนี้ไม่ปิดแปลว่าอะไรยังไม่รู้เที่หลายๆคนชมว่าเราแบบว่าแต่งีเท่แล้วก <c oughs> <c oughs> ็แบบว่าสวยมากๆเลยเออพี่นายก็ดีใจครับที่แบบได้รับคำชมมาก็สามารถ จ้างไปออกอีเวนต์ได้ต่อนะครับแล้วอย่างเราค่ะชอบแบบใส่อะไรยังไงบ้างคะคือปกติส่วนตัวก็จะชอบใส่กางเกงยีนอยู่แล้วครับเพราะแบบมันแต่งตัวง่ายดีคือแบบใส่กับอะไรก็ได้คือแบบใส่กับเสื้อยืดตัวเดียวก็ได้แต่ว่าแบบถ้ามีเสื้อแจ็คเก็ตอีกตัวหนึ่งก็โอเครองเท้าก็ถ้าสมมติแบบออกไปตลาดงี้ก็ใส่แค่รองเท้าแตะก็ได้ถ้าแบบสมมติต้องไปที่ที่แบบจริงจังหน่อยแล้วก็ใส่แบบสนิเกอร์ที่โกโลเก็ใส่รองเท้าบูทมาเหมือนกันวันนี้ ก็มันแต่งตัวได้หลากหลายดีครับสําหรับกางเกงยน<ม>ีนแต่เสื้อยีนก็ใส่แบบถ้าสมมุติแบบไปห้างบางครั้งก็แบบหนาวสใชา่ถ้าหนาวแล้วแบบบางครั้งเราก็ใส่แค่กางเกงย,ยียนเสื้อยืดอยู่ไง<ช>ส,สมมติจะไปปุ๊บก็หยิบมาใส่ชั้นหนึ่งก็ออโอเคก็เพิ่มเลเยอร์อีกชั้นหนึ่งครับครับสารับผมนะครับก็จะชอบใส่กางเกงยนกีนกางเกงยีนเป็นพิเศษครับเพราะว่ากางเกงยีนนั้นแบบสามารถใส่กับ เสื้ออะไรก็ได้เลยข้างบนไม่ว่าจะเป็นเสื้อเชิเช้ตเสื้อท t s h i r ตเสื้ออะไรพวกนี้ครับแบบแล้วก็ใส่ได้หลายสีได้ครับรู้สึกว่ามิกซ์แอนด์แมทช์ได้ง่ายครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเกงยียนเนมันทนทานอ่าใช่คือเราไม่ต้องสักแบบทุกวันก็ได้ว่าแล้วกินอะไรตัวตัวมันจะไปนานแค่ไหนถ้าใส่สักทีกก <c oughs> ครับก็จนกว่าจะเหมน็นครับโอ้โหลองเล่นครับลองเล่นเลยจนกว่าเราจะมีอะไรหกเสียงเกงหกเสงเกงก็ใส่ลองเล่นแล้วต้องว่าพี่โอมเขาใส่ยีนแล้วที่ ก็เท่ครับใส่เย็นเนาะเต็มสิให้เท่าไหร่ีะความเท่ให้11แล้วกัน1 1เ1เต็ม10สเต็มร้อยล่อส้กหลอครับเทพเอออืมอืมอืมหล่อแล้ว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 ให้สิบครับให้สิบครับเไร ครับก็รู้สึกว่าเป็นวันนี้มาในแนวแบบคุ้มๆหน่อยครับเป็นมากับฝนเลยอย่างงี้วันนี้มากับฝนครับใช่วันนี้คุ้มๆครับเฮ้ยเอ้ยคุ้มๆใช่ครับคุ้มๆเ้มก็อะไรครับก็เป็นฟิลคุ้มๆครับวันนี้ในสีธีมมืดๆหน่อยอันนี้มาคุ้มๆของผมมาขำขำรอาลเอเล่น คือแบบคือส่วนตัวกล้องชอบสีซีดอยู่แล้วแบบกางเกงกับเสื้อสีซีดก็แบบรู้สึกว่ามันเข้ากับเราดีสาหรับสีนี้ก็ชอบครับก็ดีใจที่ได้มาลงงานเราวได้ชุดสีนี้ด้วยก็ดีใจมากๆครับอันนี้อันที่เราไม่ได้แย่งกันใช่ไหมว่าแบบว่าเอ้ยนกล้องเดาสีซีที่เราเดาสีแทมก็คือก็ไม่ได้แย่งกันนะก็มาถึกแบบงก็แบบหยิบออหยิบเลยใช่ครับแ้่ถ้าบคนำภาษาได้ไหมก็ต้องลองดูน่าจะได้นะครับ ลองเลยไหมฮะลองได้เลยนี่คือเรอยากใส่เสื้อนอนอ๋อไม่ครับอยากอยากลองสีอ่าอันนี๋ยวเราฝากแฟนที่ยินได้เป็นแฟนมาแบบว่าชอบกันหรือว่าเป็นคอนเทนอสิอใช่ครับคับกอ็ฝากติโอเคถ้าเกิดว่าใครอยากได้ยีนสวยๆนะครับแล้วก็แบบใส่สบายแบบสไตล์คนไทยแล้วก็เป็นแบบเสื้อผ้าที่แบบ ให้สำหรับคนไทยน,นะครับก็สามารถมาที่นิวยอร์ไนได้ครับแล้วก็จะมีรคมเปนที่ชื่อว่า Big Bang Square Sales ครับก็สามารถมาดูได้นะครับแล้วก็สามารถมาซื้อได้เยอะนะครับเพราะว่ากางเกงเสื้อแล้วก็ a p p a r e l ทุกอย่างครับมันน่ารักมากๆเลยแล้วก็เชื่อว่าทุกคนใส่แล้วปังเน,น่นครับก็แบบที่พี่ๆเขาบอกไปเลยครับว่ามันเป็นแคมเปญที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่มีแบรนด์มาครับก็คือมันจะลดเยอะมากก็สําหรับใครที่ อยากจะได้กางเกงยีนส์สวยๆหรือเสื้อยีนส์แบบเสื้อยืดอะไรใครแบบอยากมาช้อปปิ้งครับก็ฝากนิยมยีนส์ไว้ด้วยนะครับก็สวยแน่นอนไม่ผิดหวังครับก็ฝากด้วยนะครับอัปเดตงานตอนหนคะอ๋ออัเดทงานเพิ่งปล่อยพลอตออกมาครับก็สําหรับเรื่องกี่หมื่นพานะครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากเลยนะครับที่สพอร์ตพวกเราแบบขึ้นแชทเฟซบุ๊กอันดับหนึ่งเลยแล้วก็แบบติดแชทเวิร์ลด้วยครับแล้วก็ตอนนี้ยอดวิวประมาณ 8 0 0 0วิวแล้วสำหรับพายรอตกี่มื่นฟ้าครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับพวกเราก็กำลังอยู่ในขั้นตอนเวิร์กช็อปแล้วก็มีเรียนแอคติ้งด้วยครับตอนนี้ก็ก็เยอะนะก็เวิร์กช็อปอาทิตย์กับแอคติ้งบัน3ครั้ง่ออาทิตย์ครับใช่แบบหนักหน่วงมากเลยใช่เป็นชาเลนจ์สำหรับพวกเรามาเพราะว่าพวกเราอยากให้ผลงานของเราผลงานครั้งแรกของเราออกมาได้ดีที่สุดครับแล้วก็แบบให้พี่ๆแฟนๆได้ ดูกันแล้วก็แบบมีอรรถรสในการชมคราว่าแบบโอเคเฮ้ย mm ว่าแบบเฮ้ยทอมันกล้องอ่ะแบบแสดงเก่งมากๆเลยครับ hmm. ก็อยากจะแบบให้ทุกคนได้เห็นว่าแบบตอนที่ซีรีส์เต็มออกมาเนี่ยมันดีกว่าพายลอตครับก็เลยตอนนี้พวกเราก็เลยทุ่มทุ่มเทในการเวิร์กช็อปอยู่ครับเขาบอกว่าตอนแอนดีนี้นี่คือนั้นใช่ไหมเราจะเปิดกล้องเมื่อไหร่ที่เขาบอกยังเฮ้ย เร็วๆนี้ครับครับผมเร็วๆนี้นะครับอาจจะเร็วมากๆเลยในการเปิดกล้องทีนี้ยังไม่พร้อมแล้วใพร้อมหร้อมยังครับพร้อมแล้วครับเร็วแบบเราไม่รู้ตัวก็ได้จริงยากแล้วอยากติดแสดงแล้วได้ครับจะได้รีบออนภายในปีนี้ใช่ช่วงนี้หัดทำอะไรอยู่คะช่วงนี้หัดทำอะไรที่รักอะไรกันหรือเปล่าอ๋อก็ยังไงครับยังไงอะไรเถื่เหรอ อ,อ่าาเ้ปก็ในเวิร์กช็อปก็ต้องมีบ้างนะครับก็ชินอะไรยังคือ,ค,อคือวันที่ปล่อยไพยลอตออกมาเนี่ยตอนนั้นไปอยู่ชิปทำบุญครับก็พอแบบปล่อยปุ๊บพอลงมาเจอทุกคนไม่มีใครเรียกว่ากล้องเลยทุกคนเรียกที่รักที่รักหมดเลย<บ>ครับยอมร้กัไดอ๋อน,น้องอยู่ข้างผมแล้วแล้วแล้วของพี่โตราคาเป็นครับของผมนะครับก็อันนี้เข่าวดีครับตอนนี้เราต้องถูก เขาพี่รักหรือเปล่าว่าสบายอยู่แล้วไม่ต้องถึงอ๋อสบายมากครับคุณฮึม,มาทางดีกว่าคุณเห็นไหมว่ามันมีแหลกคนแบบโคเวอร์ฟังซีเฮ้ยเห็นพี่ยิ้มไหม <laughs> <laughs> ยิ้มตลกมากอพี่ยิม,ค,มยคือพี่รักเวอร์ชั่นดื้อมากอืมแล้วเวอร์ชั่นจริงๆมันต้องเป็นยังไงคะนคอ้องพองได้เวอร์ชันเดี๋ยวเราให้ดูครับคของหัวรักหน่อยของหัวลักไม่อยากได้ขอหัวด้วยแล้วแบบผมเป็นพี่ฟ้าต้องแบบเก๊กๆหน่อย พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ๊ยโอยโอยโมัสเดี๋ยวซีนี้จะเป็นซินทีเจ้าเราแทนแมนนี่เปล่าพี่อะไรนะอิจฉายุอะไรรอเปล่โอยอ๋อครับเออมันจะแบบมันจะกรอบอิจฉายุงได้ไหมอะกรอบไห้กรอบชนะกบได้แล้วแต่แต่ก้องรู้สึกว่าแบบที่เหมือนฟ้ากับที่โทมัสคือสกิลเล่นมุกนี่คือพอๆกันเลยอ จากที่พอได้ดูในเรลิตี้กับนายไพลอตที่ฉากเล่นมุกที่โมกอาทาครับทุกคนจะได้รู้ว่าเป็นพ่ชทมัสแบบไม่ต้องฝึกอะไรเกี่ยวกับตัวละครนี้เลยก็คือแบบมาปุ๊บเล่นได้คาลรคกเตอร์ตรงทุกอย่างคือแบบพร้อมเลยแต่เขาหล่ออันตรายนะเขาหล่ออันตรายก็เขาหล่ออะใครั่ฝ่ายอะฝ่ายด้ล้อดตาครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่ ทำให้ยอดวิว hmm. เราขึ้นไปถึง8 0 0แสนภายใน4วันครับ mm hmm. ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากที่ติดตามแล้วก็ดูเรื่องกินหูฟ้านะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับที่ชอบชอบแล้วก็เอนดูเรื่องกินหมูฟ้าแล้วก็ฝากเอนดูพี่หมูฟ้าแล้วก็น้องทีหลังด้วยครับครับก็น่าจะเปิดกล้องในปีนี้ครับแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังไงก็ฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะครับแล้วก็อาจจะได้ออนภายในปีนี้ด้วยใช่แหละออนภายในปีนี้ครับก็